โอเค สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอ้ยสำหรับตอนนี้ก็มาคือมาสอนวิธี ติดตั้งและเข้าเซิร์ฟ DayZ AZ DayZ Mod Arma สอง DayZ Mod AZ Server AZ นะครับ โอเคสำหรับของแท้นะครับ ของเถื่อนทำไปแล้วนะครับวิดีโอสอนติดตั้งนะครับ สำหรับตัวเกมแท้นะครับของ Steam โอเคไปที่คลังนะครับ อ่า ที่คุณต้องมีนะครับ คือตัวเกม Arma ทู Arma ทู โอ เอ นะครับ ติดตั้งอะไรให้พร้อมนะ เรียบร้อยนะครับ โหลด โหลดเรียบร้อย โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้มาที่ อ่า Arma ทู Operation นะครับ กดตอนแรกของคุณจะไม่มีวงเล็บ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันปัจจุบันมันใช้เนี่ยครับ หนึ่งจุดหกสาม แต่ของเซิร์ฟเราใช้ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ เพราะว่าจะให้ของตัวเกมฟรีของเถื่อนนะฮะเล่นได้ด้วย โอเค ก็กด มาที่คุณสมบัตินะครับ หรือ property นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ไปที่หน้า beta นะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มี มันยังไม่เลือกว่าเป็น หนึ่งจุดหกสอง นะครับ ให้ มันจะเป็นขึ้นว่าไม่มีการ ต้องการเข้าร่วมนะครับ ตอนแรก แล้วเราให้มาเลือกเป็น หนึ่งจุดหกสอง older version of the game นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชันเก่า โอเค แล้วมันจะอัปเดตนะครับ เราก็รอสักครู่ มันจะขึ้นอัปเดต แล้วพออัปเดตเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ อ่า ให้มาที่ตัวเกมของเรานะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ไปที่ Arma สอง ก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นคือสำหรับคนติดตั้งเกมใหม่นะครับ ให้คลิก ขวา ให้คลิกขวา Run Windows Mode ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกเกม พอออกเกมเสร็จปุ๊บ มาคลิกอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ Run in the Windows นะครับ Mode นะครับ อ่า โอเค ทั้งสองตัวเกมเลยนะครับ Run เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วเราก็ออกเกมมา โอเค แล้วก็เข้าตัว ในโฟลเดอร์ที่ตัวเก็บเกมนะครับ อ่า เข้ามาตรง Steam นะครับ แล้วก็ Steam App แล้ว Common แล้วก็ Arma สอง โอเค ให้ก๊อปโฟลเดอร์ Add-on กับ ดี ที เอ นะครับ Copy เข้ามา Arma ทู โอ เอ นะครับ Arma ทู Operation นั่นแหละครับ กดเป็นลงไปเลยครับ อ่า ซึ่งผมลงไว้แล้วนะครับ จะไม่ลง โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ขั้นตอนต่อมาคือ ไปโหลดนี่มาครับ ของแท้นะครับ ของแท้ที่ต้องโหลดนะครับ add daisy daisy mod นะครับ โหลด launcher นะครับ โหลด patch นะครับ โอเค เราได้สามอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกเลย ลง mod add daisy ก่อนนะครับ โอเค เปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ add daisy กับ key นะครับ ให้ลากลงเลยนะครับ กด repair ไฟล์ไปเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมา มาที่ patch นะครับ ถ้าใครปรับเป็น หนึ่งจุดหกสอง แล้วนะครับ ลง patch นี้ต่อนะครับ yes yes นะครับ อ่า ฉันต้องการ install นะครับ นะครับ พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ กดโอเคไปเลย โอเคนะครับ แล้วก็ มาที่ตัวเข้าเกมนะครับ อ่า ตัวเข้าเกมตัวไหน ตัวนี้นะครับ Launcher Launcher แบบกากๆก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำตัว Launcher เลย รอแอดมินอีกท่านหนึ่งเขาทำนะครับ โอเค อ่า ให้โยนใส่ในตัวเกมเลยนะครับ ผม ซึ่งผมมีแล้วนะครับ ของทุกคนยังไม่มีแน่นอน อ่า มันเอามันหายไปไหน กด refresh ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดลองกดเข้าดู กดอันนี้กดกากบาทเลยนะครับ กดก็ได้หรือใครไม่กดก็ได้ แต่ผมกดดีกว่า เกะกะนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ จะต้องเข้าผ่านตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เนี่ย add start นะครับ เป็นกากๆเนี่ย เพราะว่าจะเข้าทางนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เข้าไปแล้ว multiplayer จะค้างนะครับ จะไม่สามารถเข้าได้ โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเข้าได้เสร็จสิ้นนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีติดตั้งของตัวเกมเท้ Steam นะครับ โอเค ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ